ในคลิปนี้ครูจะสอนคุณพูดหนึ่งสิ่ง แต่ปิดการขายได้ 10 เท่าค่ะ สิ่งที่คุณจะต้องพูดคือ พูดบนประโยชน์ของลูกค้า เหรียญเนี่ยมันมี2ด้าน มันมีด้านหัว แล้วมันก็มีด้านก้อย ด้านหัวเนี่ยอาจจะเป็นประโยชน์ของคุณ ด้านก้อยเป็นประโยชน์ของลูกค้า สิ่งสำคัญคือ คุณจะต้องพูดบนประโยชน์ของลูกค้า สมมติวันนี้คุณเป็นนักออกแบบห้องออกแบบบ้านให้ลูกค้า คุณอาจจะบอกลูกค้าว่า โหย งานนี้ตั้งใจทำอย่างดิบดีเลยนะคะ คุณลูกค้าไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลยหาแบบมาทั้งคืนเลย แล้วยังไง มันเป็นประโยชน์ของคุณ มันเป็นเรื่องของคุณ ลูกค้าได้อะไร ลูกค้าอาจจะคิดในใจด้วยซ้ำว่า ก็มันถูกต้องแล้วไง เพราะว่าจ้างคุณมาออกแบบคุณก็ต้องทำไง แต่ถ้าวันนี้คุณพลิกมุมมองให้ลูกค้ามองเห็นว่าบ้านเนี้ยตั้งใจหาแบบมาให้คุณลูกค้าเลย นอกจากจะออกแบบมาสวยงามแล้ว สียังตรงกับสิ่งที่ลูกค้าอยากได้ด้วย เป็นเฉดสีที่ดูมาให้ลูกค้าแล้วว่าบ้านหลังเนี้ย สีเนี้ย นอกจากลูกค้าจะอยู่แล้วสุขสบาย อยู่แล้วยังรับทรัพย์ยังร่ำรวยอีกด้วย แบบนี้ค่ะ ลูกค้าจะเห็นว่า อ๋อ ใช่ มันเป็นประโยชน์ที่เขากำลังจะได้รับ หรือว่าวันนี้คุณขายกระเป๋าอยู่ เนี่ยคุณลูกค้ามันเป็นกระเป๋าหนังแท้เลย ลูกค้าอาจจะนึกในใจว่า เฮ้ย หนังแท้มันก็ต้องแพงสิ คุณเพิ่มไปอีกนิดนึง กระเป๋าเนี้ยมันเป็นหนังแท้ แล้วมันจะทำให้คุณลูกค้าเนี่ยยืดอายุการใช้งาน ใช้ไปนานๆแบบไม่ผุไม่พัง มันจะช่วยประหยัดเงินให้คุณลูกค้าด้วย แบบนี้ค่ะ คือการพลิกให้ลูกค้าเห็นว่ามันเป็นประโยชน์อย่างไรกับลูกค้า แล้วคุณจะขายดี 10 เท่าอย่างแน่นอนค่ะ